สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ID นะครับ saranrom888 นะครับ ติดต่อได้ทั้ง2 ไลน์ ID นะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ เดี๋ยวขอแจ้ง กลุ่ม Facebook นิดนึงนะครับ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมนะครับ เป็นกลุ่มนะครับ ไม่ใช่ Facebook นะครับ กลุ่มนะครับ กลุ่มที่จัดตั้งขึ้นนะครับ ชื่อกลุ่มว่า SaranromCoinChannel นะครับ กดเข้าร่วมกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะอนุมัติเข้ากลุ่มนะครับ ภายในกลุ่มก็จะมีคลิปต่างๆ แล้วก็ เรื่องราวของเหรียญนะครับ คือผมจะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกๆวันนะครับ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทนะครับ อีกชนิดหนึ่งที่มีราคานะครับ ผมส่วนใหญ่แล้วผมจะทำคลิปเน้นรับซื้อนะครับ เหรียญ10 บาท หมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ ก็คือรายการหลักๆเลยที่รับซื้อนะครับ เหตุผลที่ผมรับซื้อเหรียญหมุนเวียนนะครับ เพราะว่า เป็นเหรียญที่ ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ เรามีโอกาสพบเจอกันได้บ่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตเจอบ่อยๆ ส่งมาขายบ่อยๆนะครับ ซึ่งผมก็จะได้ซื้อบ่อยๆนะครับ ผมเน้นรับซื้อนะครับ ช่องนี้เน้นรับซื้อนะครับ ซื้อมาขายไปนะครับ ยิ่งผมซื้อได้เยอะเท่าไหร่ ผมก็ จะเป็นผลดีกับผมนะครับ ซึ่งผมซื้อมาขายนะครับ ก็จะมีกำไรจากตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ผมมารับซื้อเหรียญนะครับ ผมไม่ได้มาทำคลิปเล่นๆนะครับ เพื่อเอายอดวิวนะครับ ผมมาทำคลิปเพื่อรับซื้อเหรียญนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ พูดมาเรื่อยนะครับ ก็เหรียญที่ผมรับซื้อส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ หลักๆเลยของเหรียญ10 บาทนะครับ พูดถึงเหรียญ10 บาทนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ชัดเจนนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ ปีพศต่างๆที่รับซื้อนะครับ ก็ปี 41 ปี 31 42 อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่ายังมีเหรียญ10 บาทอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ไม่จำเป็นต้องดูพศ ก็สามารถขายได้นะครับ เหรียญในกลุ่มนี้นะครับ ปีพศอะไรก็ได้นะครับ มีจุดสังเกตอยู่ 1-2 จุดแค่นั้นเองนะครับ หลายๆท่านก็รู้แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านที่ยังไม่รู้แล้วก็เพิ่งมาติดตาม ชมคลิปผมเป็นครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญที่มีราคานะครับ ที่เราไม่ต้องดูปีพศนะครับ เห็นไหมครับ หลายท่านก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ ถ้าผมโฟกัสขนาดนี้นะครับ แต่ว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์นิดนึงพอดีเจอคลิปนะครับ ใช้อันนี้เลยนะครับ เพื่อนๆเห็นลักษณะผิดปกติไหมครับของเหรียญ10 บาทนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครไม่สังเกตนะครับก็จะไม่เห็นนะครับอันนี้คือเหรียญปกตินะครับ เห็นไหมครับอาจจะมีเคลื่อนเล็กน้อยนะครับตรงภูนะครับแต่ว่า เหรียญนี้ เคลื่อนเป็นพิเศษนะครับเห็นไหมครับเหรียญ10 บาทจะประกอบด้วย2ส่วนนะครับ ขอบนอกอันนี้คือขอบนอกนะครับแล้วก็ไส้ในนะครับขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับลักษณะพิเศษของเหรียญนี้ก็คือเห็นไหมครับ ขอบนอกล้นเข้าไปด้านในเห็นไหมครับเพื่อนๆลักษณะพิเศษนะครับ ขอบนอกสีขาวๆเนี่ยครับล้นไปยังไส้ในนะครับ นี่นะครับเหรียญแบบนี้คือเป็นเหรียญในกลุ่ม Error Coin นะครับเหรียญกลุ่ม Error Coin ก็คือประมาณว่าเหรียญที่ผิดพลาดจากกระบวนการผลิตนะครับอันนี้ก็คือผิดพลาดจากขั้นตอนการผลิตเลยในกรมธนารักษ์หรือในโรงกษาปณ์นะครับไม่ใช่ว่าเอาออกมาแล้ว เหรียญปกติแล้วมาดัดแปลงให้ผิดพลาดอันนั้นคือไม่ใช่นะครับเห็นไหมครับขอบนอกที่ล้นมาด้านในเห็นไหมครับเนี่ย ไม่รู้ว่ามุมไหนจะชัดนะครับมุมนี้ก็ได้อะ เห็นไหมครับสีขาวๆเนี่ยล้นมาด้านในนะครับอันนี้ก็คือ บางท่านหรือในกลุ่มซื้อขายก็จะเรียกกันหลากหลายลักษณะนะครับเช่นเหรียญปั๊มเคลื่อน เหรียญไส้เลื่อนไส้แตกนะครับเนี่ยถ้าไส้เลื่อนต้องมองด้านหลังเห็นไหมครับเนี่ยเหมือนถ้าไส้อะไส้ก็จะเป็นตัวในนะครับเห็นไหมครับลักษณะของการเลื่อนไส้เลื่อนออกมาเห็นไหมครับอันนี้คือเป็นแบบลักษณะการเลื่อนเคลื่อนที่ชัดเจนนะครับซึ่ง มันจะสังเกตง่าย ผมส่วนตัวผมนะครับคิดว่าจะสังเกตง่าย ในเหรียญชนิดราคา10 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญชนิดอื่นๆก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า ผมคิดว่าเหรียญ10 บาทอ่ะ จะสังเกตง่ายกว่านะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูของเหรียญชนิดอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมมีอยู่เดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญปั๊มเคลื่อนเหมือนกันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มเคลื่อนนะครับของเหรียญ50 สตางค์รวงข้าวนะครับเดี๋ยวขอเอามาอธิบายนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็ ถ้าเป็นเหรียญชนิดอื่นๆน่ะมันเป็นโลหะ ชนิดเดียวกัน พอเข้าใจไหมครับเหมือนเป็นโลหะแผ่นเดียวเหมือนเนี่ย อ่ะให้มองให้เห็นภาพเหรียญ10 บาทเป็นโลหะ2สีเห็นไหมครับ2สีมันจะสังเกตง่ายแต่ว่าถ้าเหรียญธรรมดาจะเป็นโลหะสีเดียวโลหะชนิดเดียวกันเห็นไหมครับถ้าไม่เคลื่อนเยอะๆจริงๆอ่ะ บางครั้งก็ยังสังเกตไม่รู้ นะครับแล้วก็ถ้าเคลื่อนน้อยๆอ่ะ มันก็ยังไม่นิยมนะครับผมก็ยังไม่ได้รับซื้อเหมือนกันนะครับเหมือนลักษณะของเหรียญโลหะสีเดียวนะครับ จะต้องเคลื่อนเยอะๆแบบนี้นะครับถึงจะมีราคา นะครับอันนี้ก็คือรายการที่ผมรับซื้อเช่นเดียวกันนะครับกลับมาที่เหรียญนี้ต่อนะครับที่ผมบอกว่า มันสังเกตง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นโลหะ2สีนะครับเนี่ย2สีเห็นไหมครับพอการเคลื่อนมาเห็นไหมครับพอสีนี้ กินเข้ามาในขอบเนี่ยมันก็จะดูง่ายนะครับผมไม่แน่ใจว่าอธิบายเข้าใจหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็คือพยายามอธิบายให้เข้าใจนะครับโลหะ2สีผมว่าสังเกตง่ายนะครับเหรียญ10 บาท จะสังเกตง่ายกว่าเหรียญอื่นนะครับอันนี้คือเข้าใจนะครับนี่นะครับก็ลองสังเกตดูนะครับ นี่นะครับ ขอบนอกที่ล้นมาด้านในนะครับสีขาวๆเนี่ยล้นเข้ามาด้านในนะครับ มุมนี้นะครับพอพลิกออกมานะครับมันก็จะต้องสมดุลกันนะครับ นี่นะครับมุมนี้ ด้านหน้ามุมนี้นะครับที่ผมชี้พอพลิกกลับมานะครับก็จะอยู่ด้านที่ผมชี้อันนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ นี่นะครับ กลับมาถึงเรื่องของปีพศอีกครั้งหนึ่งนะครับเหรียญนี้เป็นปีพศ 2548 นะครับ ปีพศ 2548 นะครับถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาก็คือยังราคา10 บาทนะครับแต่ว่า ผมจะ นำท่านมาสู่ ขั้นตอนที่บอกว่า ทุกปีพศขายได้นะครับเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องของปีพศแล้วนะครับมันเป็นเรื่องของ เหรียญที่ผิดปกตินะครับนี่นะครับเห็นไหมครับปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับเหรียญพวกนี้ไม่ต้องดูพศนะครับก็มีราคา รับซื้อนะครับช่องผมนะครับรับซื้อ ตั้งแต่200จนถึง 2,000 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะการเคลื่อนนะครับนี่นะครับ200ถึง 2,000 บาทนะครับเคลื่อนน้อยๆก็200 300 400นะครับก็อยู่ประมาณนั้นนะครับบวกกับราคาเหรียญในช่วงนี้คือราคามัน drop ลงนะครับก็ทำให้ อาจจะไม่สูงนะครับนอกจากสวยจริงๆนะครับผม มีตีราคาไปเหรียญหนึ่งนะครับประมาณ800ถึง 1,000 บาทนะครับเป็นเหรียญปั๊มเคลื่อนเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า น้องเขาส่งมาขายเดี๋ยวผมก็มารีวิวให้ดูอยู่แล้วนะครับก็รอติดตามกันนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นเหรียญอีกชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถขายได้นะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่นิยมอ่ะเล่นกันอย่างกว้างขวางนะครับไม่ใช่ว่าเล่นกันแค่กลุ่มเล็กๆแค่ไม่ใช่เล่นกันแค่ กลุ่มเล็กๆอ่ะนะครับเป็นอะไรที่กว้างขวางนะครับหลายๆช่องก็รับซื้อนะครับนี่นะครับก็เป็นเหรียญอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ไม่ต้องดูปีพศแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีปีพศเหมือนกับเหรียญตัวติดพวกเนี้ยถ้าเป็นปี41ปั๊มเคลื่อนอ่ะ ผมก็ซื้อนะครับอาจจะได้ราคาดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่า เหรียญพวกเหรียญตัวติดอ่ะเราไม่ค่อยพบ ลักษณะการปั๊มเคลื่อนการผิดปกตินะครับเหมือน41อ่ะยังไม่เคยเจอนะครับอาจจะเจอก็แค่ สระอูหายอะไรแบบนี้นะครับเคลื่อนน้อยๆนะครับเคลื่อนเยอะๆผมยังไม่เคยเจอนะครับที่เคยเจอบ่อย ที่เคยเจอบ่อยนะครับก็คือเป็นปี 32 2532 นะครับจะพบเจอบ่อยนะครับลักษณะของการปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับถ้าใคร เจอปี 32 ก็ลองสังเกตดูเป็นพิเศษก็แล้วกันนะครับเพราะว่าจะเจอบ่อยนะครับแต่ว่าผมไม่มีตัวอย่างปี 32 ผมแบ่งปันให้กับ FC ทางช่อง YouTube ไปแล้วนะครับนี่ครับก็เก็บไว้เป็นตัวอย่าง1เหรียญนะครับแล้วก็คาดว่า น่าจะมีเข้ามาอีกนะครับเพราะว่าเพิ่งเจรจาคุยกันนะครับพอดีพอคุยกันแล้ว คุยกันเรื่องเหรียญตัวนี้ผมก็นึกขึ้นได้นะครับก็เลยมาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับว่าเป็นอีกเหรียญอีกชนิดหนึ่งที่สามารถขายได้นะครับนี่นะครับไม่จำเป็นต้องดูปีพศนะครับ ชนิดนี้เพราะมัน error coin นะครับก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าหลายๆท่านที่ยังไม่รู้ ก็น่าจะมีความรู้แล้วก็เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับของเหรียญที่ เรื่องราวของเหรียญที่สามารถขายได้นะครับถ้าไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยปีผลิตน้อยก็ต้องเป็นเหรียญพิเศษนะครับถึงจะมีราคานะครับก็ ประมาณนี้นะครับน่าจะเข้าใจกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับก็ เหรียญในกลุ่มนี้เหรียญทุกชนิดแหละที่ผมประกาศรับซื้อก็คือ ผมรับซื้อจริงๆนะครับเพราะว่าผมซื้อมาผมก็มีหนทางที่จะ นำไปทำกำไรนะครับก็คือซื้อมาเพื่อที่จะขาย นะครับถ้าเหรียญ ที่ผมซื้อมาขายได้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะไม่ซื้อผมซื้อแน่นอนนะครับดูคลิปของผมแล้วไม่ต้องกลัวว่าผมจะมาหลอกให้ท่านดูคลิป แล้วติดต่อไม่ได้นะครับอันนั้นคือไม่ใช่ผมไม่ใช่ SaranromCoinChannel นะครับ รีวิวซื้อผมมีทุกวันนะครับส่งมาขายทุกวันนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่า จุดประสงค์ ของการทำ YouTube ของแต่ละช่องมันไม่เหมือนกันนะครับอยากให้เพื่อนๆมองให้ลึกสักนิดนึงแล้วก็คิดอีกสักนิดนึงนะครับแล้วจะมองได้ไม่ยากเลยนะครับว่าช่องไหน ตัวตนที่แท้จริงเป็นยังไงนะครับก็ ไม่อยากให้โดนหลอกแค่นั้นเองนะครับก็มาพูดแต่ว่าคงจะชี้ไป ชัดๆเลยว่าช่องไหนไม่ได้นะครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นของแต่ละคนนะครับชี้นำไม่ได้นะครับแต่ก็คือแนะนำให้พิจารณาให้คิดกันเอาเองนะครับก็คือ ลองคิดกันดูนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ